สวัสดีครับหลายๆท่านเคยเติมเงินในโทรศัพท์มือถือเพื่อเก็บไว้โทรบางคนเติมไปตั้ง200พอจะเริ่มโทรกลับแจ้งว่าไม่มีเงินอยู่ในระบบแล้วนั่นหมายความว่าโทรศัพท์ระบบได้ดูดเงินเข้าไปแล้วแต่ว่าเงินจะหายไปก็ต้องมีเหตุผลว่าหายเพราะอะไรแต่ส่วนใหญ่แล้วจะหายเนื่องจากว่าเราไปเผลอเปิดมือลั่นไปโดนปุ่มการใช้ข้อมูลนะครับตำแหน่งนี้นะครับเนี่ยถ้าเราไปเปิดตรงนี้นะครับบางทีโทรศัพท์เนี่ยแอปต่างๆจะใช้งานที่พื้นหลังนะครับทำให้ดูดเงินเราไปได้นะครับถ้าหากว่าเราไม่ได้สมัครแพ็กเกจของการใช้ข้อมูลไว้เนี่ยโดยทั่วไปแล้วระบบจะหักเงินของเรานาทีละ1 บาทถ้าเราเติมไปแล้ว200 บาทเนี่ยแค่3 ชั่วโมงกว่าๆก็จะหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้เงินเราหายไปโดยที่เราไม่ได้ใช้ข้อมูลไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับถ้าเป็นระบบ AIS นะครับ AIS one-2-call นะครับเราก็ควรจะปิดการใช้ข้อมูลมือถือโดยการสั่งไปที่ระบบนะครับโดยกดไปที่โค้ดนะครับถ้าเป็น AIS one-2-call นะครับถ้าเราจะปิดการใช้ข้อมูลโดยระบบนะครับก็คือเงินเราจะไม่หายเนื่องจากการถูกระบบเปิดแล้วใช้ข้อมูลไปนะครับก็คือกดดอกจัน129ดอกจัน1สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะครับสักครู่จะมีข้อความมาแจ้งว่าระบบได้ดำเนินการปิดการใช้ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อความเข้ามาเลยนะครับผมจะเปิดดูนะครับข้อความที่เข้ามานะครับ AIS นะครับก็บอกว่าอินเทอร์เน็ตของคุณได้ปิดใช้งานชั่วคราวแล้วถ้าจะเปิดใช้งานอีกครั้งก็ให้กดดอกจัน129ดอกจัน2สี่เหลี่ยมนะครับการใช้ข้อมูลได้ปิดแล้วนะครับคราวนี้ถ้าเป็นระบบของ DTAC แบบเติมเงินนะครับถ้าเราจะปิดระบบการใช้ข้อมูลก็ต้องกดที่โค้ดดอกจัน104ดอกจัน72สี่เหลี่ยมและกดโทรออกนะครับ เดี๋ยวระบบก็จะแจ้งกลับเข้ามาว่าได้ดำเนินการปิดการใช้ข้อมูลของระบบแล้วนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ จะดูนะครับนี่ครับเขาแจ้งมาว่าระบบได้ปิดการบริการอินเทอร์เน็ตให้คุณแล้วต้องการเปิดเน็ตให้โทรดอกจัน104ดอกจัน71กดสี่เหลี่ยมและโทรออกนะครับตอนนี้เครื่องของผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของ AIS one-2-call หรือ DTAC นะครับผมได้ปิดการใช้ข้อมูลโดยการสั่งไปที่ระบบนะครับถึงมือเราจะไปลั่นเปิดตรงนี้ก็ไม่เป็นไรเลยนะครับแต่ว่าตรงนี้จะให้ดีก็ปิดด้วยก็แล้วกันครับตรงนี้นะครับอย่าเปิดไว้เลยถ้าเปิดไว้เนี่ยแต่ถ้าเราปิดโดยใช้โค้ดลับให้ปิดการใช้ข้อมูลที่ระบบนะครับก็จะไม่มีการเติมเงินและเงินหายนะครับส่วนระบบของ TrueMove นะครับก็มีเหมือนกันครับเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนะครับครับถ้าหากว่าโทรศัพท์ของท่านเป็นระบบ TrueMove นะครับเป็นแบบเติมเงินนะครับถ้าหากว่าท่านจะปิดการใช้ข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตด้วยระบบนะครับเพื่อป้องกันเงินหายโดยเด็ดขาดนะครับก็ให้กดไปที่ดอกจันนะครับดอกจัน902ดอกจัน 02 สี่เหลี่ยม และกดปุ่มโทรออกนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับระบบจะแจ้งมาว่าได้ทำการปิดการใช้อินเทอร์เน็ตทางมือถือเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราก็จะไม่มีการโดนดูดเงินโดยระบบไม่ว่าจะเป็นระบบ AIS one-2-call DTAC แบบเติมเงินหรือว่า True แบบเติมเงินนะครับส่วนค่าโค้ดลับต่างๆเหล่านี้นะครับผมจะโพสต์ไปที่คำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปแล้วก็อีกที่นึงก็คือคอมเมนต์แรกนะครับผมจะปักหมุดตรงไว้นะครับเชิญไปดูได้เลยนะครับหวังว่าพอจะมีประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับเงินจะได้ไม่หายจากโทรศัพท์โดยไม่ทราบสาเหตุนะครับสวัสดีครับ
ถ้าท่านชอบคลิปนี้โปรดกด ไลค์ ถ้าท่านคิดว่าคลิปนี้พอมีประโยชน์กับคนที่ท่านรักและคนที่ท่านหวังดีโปรดกด แชร์ และถ้าท่านคิดว่าช่องนี้พอมีประโยชน์กับชีวิตท่านบ้างโปรดกดติดตามได้เลยนะครับ